สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สดใสสำหรับทุกๆคนวันนี้เป็นวันหยุดของคนทุกๆคนนะคะวันนี้หยุดกันก็พักผ่อนนอนอยู่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็ฟังคลิปอาจารย์ ฟังไปเรื่อยๆ <laughs> มาเรามาอัปเดตสถานการณ์ ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณในวันที่ 1-16 พฤศจิกายนเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมมากันที่วันพฤหัส ใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ใช่หรือเปล่าใช่มากันที่วันพฤหัสนะจ๊ะมาดูกันซิว่า 1-16 นี้จะเป็นอย่างไร ชีวิตการงานการเงินแล้วก็ความรักความรักมีไหมความรัก จะเรื่องอึดอัดอะไรอยู่จ๊ะ มีเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจในเรื่องของการทำงาน มีความขัดแย้ง กับคนหมู่มาก เดี๋ยวนะ มีความผิดหวังและเสียใจ มาพฤหัส ไพ่ใบแรกเป็น6ดาบ เหมือนช่วงนี้อาจจะเกิดอาการของความอึดอัดหัวใจอยู่อึดอัดในการทำงานอึดอัดกับคนอึดอัดกับสิ่งรอบข้างหรือบางทีคุณจะต้องทำงานไม่อยากทำแต่ก็ต้องทำลักษณะแบบนั้นเหมือนว่าบางทีคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักคุณอยากทำแต่ว่าทำไปแล้วก็เกิดความไม่สบายใจอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือ อาจจะไม่ได้รับความร่วมมือกับคนหมู่มาก ก็มีความขัดแย้งถ้ามีวงประชุมวงสัมมนาหรือทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยก็อาจจะมีความขัดแย้งได้นะคะช่วงนี้เดินทางบ่อยๆเนาะมีเกณฑ์ของการเดินทางถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกเครียดรู้สึกเศร้าใจทุกข์ใจเนี่ยไพ่ใบนี้จะบ่งบอกว่าอีกสักพักหนึ่งค่ะเวลาจะช่วยเยียวยาตัวคุณเองทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแต่ต้องใช้เวลานะจ๊ะการงานมีความมั่นคงในช่วงนี้งานเยอะงานเยอะงานหนักงานเหนื่อยงานเยอะตังก็เยอะตามนะจ๊ะหรือบางคนมีลูกค้าเก่าๆมาจ้างทำงานหรือว่าถ้าคุณทำใบเสนอราคาไปลูกค้าอาจจะกลับมาก็ได้ เป็นลักษณะแบบนั้นมีความสำเร็จในเรื่องของการทำงานบางคนไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะทำงานหลายอย่าง งานประจำมีความมั่นคงเงินดีงานดีชีวิตดีดีแต่งานพิเศษงานที่คุณรักหรืองานอะไรก็ได้ที่คุณเข้าไป ให้ความร่วมมือนั้นอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักนะจ๊ะมีโอกาสในความรับผิดชอบใหม่ๆงานใหม่ๆหรือสิ่งที่คุณไม่เคยทำแต่คุณจะทำออกมาได้ดีมีโอกาสดีๆกับชีวิตนะจ๊ะนิ่งไว้นิ่งไว้ใจของคุณอย่าเพิ่งคิดเยอะอย่าเพิ่งคิดมากอย่าเพิ่งวอกแวกเราทำได้เราต้องได้ดี อาจจะมีความเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่ทำลงไปอาจจะมีความเสียใจมีความทุกข์ใจหรือความเสียดาย แบบในบางสิ่งบางอย่างนะคะมีความเครียดเล็กๆน้อยๆผสมเข้ามา แล้วก็ บางครั้งเนี่ยช่วงนี้ถ้ามีใครมายุ่งกับคุณมากๆหรืออะไรกับคุณเยอะๆคุณก็อาจจะมองถึงความเพิกเฉยจะไม่สนใจใยดีหรือการตัดสินใจมีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่คุณต้องขบคิดและตัดสินใจค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากหรือว่า บางทีถ้าอะไรมันเข้ามาในชีวิตคุณเยอะคุณกำลังจะปล่อยวางปล่อยวางแล้วไม่รับไม่รู้ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อยากยุ่งไม่อยากเสวนา <laughs> อารมณ์คือไม่อยากยุ่งไม่อยากเสวนาเบื่อกับการทำอะไรก็ตามคือคนเราทำอะไรมักไม่ถูกใจคนอื่นหรอก เรายังถูกใจตัวเองยังยากเลยเนาะเราจะไปทำอะไรถูกใจคนอื่นได้ทุกอย่างไหมมันก็คงไม่ นะจ๊ะ ปัญหามาเข้ามามีปัญหาเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเป็นปัญหาที่คุณสามารถจัดการได้นะจ๊ะมีโอกาสใหม่ๆในชีวิตช่วงนี้เลยมีโอกาสดีๆมีโอกาสใหม่ๆการงานมั่นคงชีวิตมีความสุขมีข่าวดี ข่าวดีกับการทำงานก็ได้ข่าวดีกับชีวิตมองถึงการเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่าปิติยินดีในชีวิตคุณในเดือนนี้ รู้สึกภูมิใจรู้สึกดีใจรู้สึกอิ่มเอิบใจในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ช่วงนี้งานนะมันก็ดีแต่ความไม่สบายใจมองถึงอาจจะเกิดความไม่สบายใจในหลายสถานในหลายสถานการณ์ อาจจะเสียใจในบางสถานการณ์แบบนั้นน่ะนะจ๊ะไม่เป็นไรหรอกมองดูแล้วบางทีคุณรู้สึกว่า จะตัดสินใจอย่างไรดีกับความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างการตัดสินใจที่จะไปต่อจะพอแค่นี้จะทำต่อไหมหรือว่าจะไม่ทำหรือว่าจะเฉยๆการเพิกเฉยเป็นสิ่งที่ดีค่ะบางทีในบางสถานการณ์ไม่ต้องไปตอบโต้ค่ะให้นิ่งๆไว้และให้เวลามันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะจ๊ะปิดหูปิดตาบ้างก็ได้บางครั้งไม่จำเป็นต้องรับรู้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องฟังทุกคนในชีวิตเราไม่ได้ยากขนาดนั้นอะไรที่ควรทำทำอะไรไม่ควรทำก็ไม่ต้องไปทำแล้วก็ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีแล้วก็อย่าได้แคร์กับคนอื่นมีคนรักเยอะนะคนเกลียดก็เยอะ <laughs> เอาจริงๆไพ่มันขึ้นมาแบบนั้นคนรักก็เยอะคนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้านแต่ทำไปเถอะค่ะดูไพ่แล้วเหมือนกับว่าคุณก็ทำดีที่สุดแล้วในสิ่งที่คุณทำได้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรที่ดีที่สุดแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลใจกับใครคำพูดของใครอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปวุ่นวายกับชีวิตแบบนั้น ในด้านของความรักอาจารย์มองว่าในด้านของความรักดีนะแต่มันทำให้บางสิ่งบางอย่างคุณคิดมากหรือมีความขัดแย้งกับคนรักก็ได้อาจจะดูอารมณ์เสียอาจจะดูอารมณ์ไม่ดีหรืออาจจะดูแบบบางทีก็อาจจะใช้คำพูดแต่ความรักมันเป็นความรักที่ ช่วงนี้คุณห่างจากคนรักไหมเหมือนคุณอาจจะไกลกับคนรักคนรักไปทำงานต่างจังหวัดหรือความห่างไกลกันเกิดขึ้นก็ได้นะจ๊ะ ความรักอ่ะ ในบางคนมีความรักมีความมั่นคงดีแต่ว่ามันอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างโดยคำพูดคนเราอยู่ด้วยกันก็มีโอกาสที่จะขัดแย้งกันหลายๆอย่างก็ไม่เป็นไรดูจากไพ่ไม่ได้เป็นอะไรที่หนักหนาคุณจะสถานการณ์แบบนี้คุณจะสามารถจัดการกับมันได้ดีด้วยนะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะจ๊ะ ห้าถ้วยเนี่ย บางทีอย่างที่บอกอะในใจของคุณเสียใจกับอะไรบางอย่างไม่น่าเลยไม่น่าทำไม่น่าคิดไม่น่าช่วยเหลือไม่น่าจะลงมือเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นของการทำงานหรือความร่วมมือก็ได้บางทีอาจจะไม่อยากให้ความร่วมมือเลย อารมณ์ประมาณนี้ มากันที่คนโสดค่ะ สองดาบเนี่ยเหมือนไพ่ใบจบมันเป็นสองดาบซึ่งมันเป็นการ ตัดสินใจบางทีมีอารมณ์ขุ่นมัว มีอารมณ์ไม่สดใสนะมันเหมือนกำลังคิดอยู่กำลังใช้ความคิดอยู่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรจะทำหรือไม่ทำดีจะเดินไปจะทำตรงเนี้ยหรือเราจะไม่ทำเลยเราจะไม่ไปยุ่งเลยดีไหมเราไม่ต้องสนใจเลยดีไหม หรือว่าบางทีคุณอาจจะอำพรางตัวเองจากสายตาผู้อื่นในความรู้สึกของคุณที่ปิดบังซ่อนเร้นบางทีคุณคิดอย่างหนึ่งแต่ก็ต้องทำไปอย่างหนึ่งลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่วงนี้อารมณ์เรื่องของอารมณ์สำคัญคุยกับคนอื่นไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> ระวังในเรื่องของการสื่อสารเราพูดไปอย่างหนึ่งคนเข้าใจไปอย่างหนึ่งการสื่อสารที่เราหมายความอีกอย่างเขาเข้าใจไปแบบเนี้ยอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้หรือเกิดความกินแหนงแคลงใจเกิดความรู้สึกไม่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายได้เหมือนกันอ่ะมากันที่คนโสดความรักของคนโสด The Tower คุณไม่เอาละมั่งความรักเนี่ย บางคนระวังของเรื่องของความเจ็บป่วยหัวเข่าการเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่ออะไรเงี้ยทำงานเยอะก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มก็ระมัดระวังให้ดี โอ้ยความรักเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ของการงานการเงินทั้งนั้นเลยอ่ะคุณไม่เอาความรักกับพฤหัส หรือในชีวิตของคุณในตอนนี้อยากได้อะไรสักอย่างมันจะได้ มันจะมีข่าวดีมาให้คุณแต่ข่าวดีมาพร้อมกับความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะ ระวังในเรื่องการหกล้มรถเฉี่ยวรถชนอุบัติเหตุจากภัยธรรมชาติ ระวัง มันมีสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตัวสำหรับคนโสดคนโสดมองไม่เห็นความรักอ่ะหรือว่าคุณมีความรักของเก่าแล้วมันจบกันไปแล้วคุณอาจจะไปจับได้ว่าคนที่คุณรักเขามีคนอื่นก็ได้จบกันแบบกระทันหันเลยคนโสดโสดแล้วเป็นยังไงโสดแล้วอยากหลุดพ้นค่ะคุณอาจจะอยากเบรกพักกายพักใจพักชีวิตเพื่อที่จะไม่อยากไปต่อกับใครบางคนนะจ๊ะ สถานะไม่ชัดเจนล่ะ10 ดาบเลยนะ ทำพลันคุณอาจจะดิวกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลเวอร์ เมถุน คนโสดมีความไม่ค่อยสบายใจมีความหวาดระแวงสงสัยในพฤติกรรมพฤติการหรือใครบางคนคนไม่ใช่คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเกิดความหวาดระแวงซึ่งกันและกันค่ะเกิดความหวาดระแวงเกิดความทุกข์ที่มาจากความหึงหวงเป็นเหตุสังเกตได้แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับกันอยู่เรายังคงจะเปิดโอกาสยังจะให้โอกาสเขาอยู่ลักษณะแบบนั้น คนโสดเนี่ยมองถึงความไม่ชัดเจนมีมากค่ะบางทีเจ็บจะรู้สึกว่าจะให้อภัยดีไหมจะให้โอกาสดีไหมหรือเรามองว่าเราทำใจยอมรับเขาทำใจยอมรับและทนกับพฤติกรรมพฤติการมานานเนิ่นนาน รักซ้อนรักสามเศร้าค่ะรักซ้อนรักสามเศร้าจะเป็นยังไง รักซ้อนรักสามเศร้าระวังที่คนที่คุณไปดิวด้วย คนที่คุณไปดิวด้วยเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้คุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ก็ได้หรือว่าในความรักของคุณที่เป็นรักซ้อนเขาคุณอาจจะจับได้ว่าเขาไปเจอคนใหม่แล้วก็ได้นะ มีเด็กเข้ามากั้นกลางคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้หรือความสัมพันธ์ที่มันเป็น one night stand อะความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องผูกมัดอะเรามีใจที่ชอบกันเรามีใจที่ตรงกัน one night stand แค่แบบแค่มีความสัมพันธ์ทางกายพอใจไม่ต้องอะไรเงี้ย เขาอาจจะคิดกับคุณอย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าคุณเข้าไปอยู่ในรักซ้อนเนี่ยมันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปได้เรื่อยๆค่ะคุณอยู่ในระยะของการทำใจทำแพลนคือยอมรับได้ทำใจได้หรือใครบางคนในที่นี้ถ้าเขามีลูกมีเต้าลูกเต้าเขาก็อาจจะเข้ามายุ่งวุ่นวายหรือคุณพยายามทำใจได้มองข้าม คุณอาจจะพยายามมองข้ามกับปัญหามองข้ามกับทุกอย่างเพื่อคงไว้รักษาระดับของความสัมพันธ์ไว้นะจ๊ะ รักซ้อน มันมีความหงุดหงิดใจบางครั้งมีอารมณ์อะไรก็ได้ที่ไม่ได้ดั่งใจเลยมีความทุกข์อยู่นะ The Hangman มีความรู้สึกต้องทนกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากทน คุณอาจจะต้องทนกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบฉันไม่อยากทนแล้วฉันไม่อยากรับรู้แล้วฉันไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว มันมีอาการนี้อยู่นะคะอารมณ์นี้ แต่ว่าบางครั้งการทนเพราะอะไรรักษาระดับรักษาความสัมพันธ์ของการเป็นครอบครัวถ้าคุณเป็นครอบครัวแล้วมีใครซ้อนระหว่างคุณก็ตามคุณก็จะเกิดความหวาดระแวงไม่สบายใจกับใครที่เข้ามาอาจจะเป็นมีลูกของเขาเข้ามายุ่งอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แล้วก็มีความทุกข์ใจอยู่มากๆเหมือนกันนะจ๊ะ รักซ้อนก็ระมัดระวังเรื่องบางเรื่องที่จะทำมันเป็นเหตุที่ทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจเท่าทวีคูณค่ะ อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยอาทิตย์ ไพ่แนะนำบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปทำบุญใช่การทำบุญทำทานการอุทิศส่วนกุศลให้ใครก็ได้ <laughs> หรืออาจจะมีคนมาร้องขอให้คุณช่วยเหลือถ้ามีโอกาสในการช่วยก็ทำไปค่ะเพราะว่าตัวคุณเองนั้น บางครั้งบางทีเนี่ยจะมีข่าวดีนะเรื่องของความรักบางทีมีข่าวดีบางทีคุณรู้สึกเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อแต่เชื่อไหมว่าสิ่งที่คุณทำให้กับคนอื่นเช่นใครมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณให้ความช่วยเหลือ มันหมายความว่าคุณเป็นคนใจบุญอะอะไรที่คุณช่วยได้กับใครคุณก็จะช่วยและไอ้การที่คุณใจบุญน่ะมันก็ย้อนกลับคืนมาหาคุณทำให้ชีวิตคุณ มันดีคุณอาจจะสมหวังในรักหรือในบางคนนะคะถ้าคุณโสดอยู่นะ อาบน้ำปะแป้งรอเลยคุณอาจจะเจอเนื้อคู่ที่คาดไม่ถึงหรือมีข่าวดีในเรื่องของคนรักอาจจะเจอคนรักที่เท่าเทียมช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ถ้าไปทำบุญเนี่ยบุญส่งผลทันตาเห็นใช่ไพ่ของ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชไพ่ของคนใจบุญมีโอกาสมีเกณฑ์ของการไปทำบุญไหว้พระขอพรและสิ่งที่คุณจะได้รับ The Empress ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมากบอกเลยเป็นไพ่ของเนี่ยไพ่ The Empress ไพ่คุณนายอ่ะชี้นิ้วสั่งถ้าคุณคิดว่าคุณลำบากชีวิตนี้คุณไม่ลำบากค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณลำบากต้องถามว่ารวยแค่ไหนคุณถึงจะพอก่อนถ้าคุณหันไปมองคนอื่นชีวิตคนอื่นเขา ไม่ได้ลำบาก The Empress เป็นคนที่ มีความเป็นคุณนายมีความเป็นเพศแม่ มีความเป็นคนที่มีจิตใจดีดูแลคนอื่นเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้ ถ้ามีครอบครัวก็เป็นคนรักครอบครัวได้ครอบครัวที่ดีพี่น้องหนุนนำดีชีวิตดีอยู่ The Empress เป็นไพ่ที่แบบมีทรัพย์สมบัติ ทำอะไรก็ดีหรือว่าชีวิตของ The Empress มีสังเกตดูไหมเวลาไปไหนจะมีคนรักใคร่เอ็นดู มีคนหนุนนำชีวิตมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือคอยผลักดันให้ความร่วมมือและคนที่ช่วยพวกนั้นก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดา เป็นคนระดับใหญ่ๆโตๆเป็นคนที่แบบ เขามองคุณค่าของคุณดีมากอะ The Empress เนี่ยเพราะฉะนั้นไพ่จบเนี่ย คุณนายชี้นิ้วสั่งไพ่ของความสะดวกสบายได้รับความร่วมมือจากใครก็ตามคือคุณค่าของ The Empress เป็นไพ่ที่ดีมากใน Major Arcana ถ้าหยิบไพ่ใบนี้ยิ่งแก่ยิ่งรวยรวย ใครจะบอกไม่รวยลองไปดูซิว่าถ้าคุณบอกว่าคุณทำงานอยู่นะใช่คนทุกคนต้องทำงานคนทุกคนต้องทำมาหากินแต่ความรวยของคุณอาจจะมาจากการทำงานที่มีโอกาสบางคนทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยเลยเอาจริงๆนะคะบางคนขยัน ขยันมากๆเลยแต่ทำงานผิดจุดหรือว่าทำงานที่ไม่ใช่เป็นงานที่คุณไม่ได้หยิบจับหรืออาจจะมีบุญไม่ดีบุญเก่ามีความเก่งก็ต้องมีความเฮงด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าเราหยิบจับอะไรเราไปในทิศทางไหนถึงจะส่งเสริมดวงให้เรารวย บางคนบอกโอ้โหอาจารย์ทำงานมาทั้งชีวิตเหนื่อยทั้งชีวิตขยันน่าดูเลยแต่ก็ไม่เคยรวยมันอาจจะหมายถึงคุณจับแต่งานเนี้ยไม่เคยไปหยิบจับงานอื่นเลยซึ่งงานนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณแต่ละบุคคลแต่ละบุคคลแต่ละชีวิตมันถ้าจับงานที่ทำให้ชีวิตรุ่งปึงปังรวยในพริบตาเลยนะอย่างนั้นน่ะ The Empress เป็นไพ่ที่ดีมากๆชีวิตคุณถือใบนี้เนี่ย สุดยอดแล้วค่ะ ไม่ต้องมีอะไรน่ากังวลใจ สิ่งส่วนเล็กๆน้อยๆคนอิจฉามันก็มีบ้างคนพูดถึงมันก็มีบ้างคนพอใจในสิ่งที่เราทำก็มีไม่ใช่ไม่มีบางทีเราก็ไม่สามารถจะทำอะไรถูกใจคนทุกคนในโลกใบนี้หรอกก็ไม่จำเป็นต้องกังวลนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ